สวัสดีนะครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยว ตอนนี้ผม
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรค่ะ
มาเที่ยวปากน้ำปานวนอุทยานพอดีเจอเรือ นำทัวร์นักท่องเที่ยว ครั้งหนึ่งในชีวิตได้มาเที่ยว ผมก็จะขึ้นเรือเที่ยว
แขกจะลงเรือใครคิวแรกเนี่ย เอาเรียกเข้ามาดิ
อ้าว แขกหลงเหลือเนี่ย พี่รอแป๊บได้ไหมคะถ่ายถ่ายไปถ่ายให้เขา
<laughs> ประสบการณ์ครั้งหนึ่ง มาเที่ยวได้นั่งเรือเที่ยวครับ มาไม่ให้เสียเที่ยว จะได้นั่งเรือชม ธรรมชาติที่วนอุทยาน วนอุทยานปราณบุรีครับ ครั้งหนึ่งในชีวิต ก็เขาจะวิ่งออกตามคิว อันนี้เขาจะวิ่งไปถ่ายเรือให้ว่างั้นไม่ใช่คิวเขาเขาออกไม่ได้ แล้วก็ไปส่งที่เรือลำโน้น เขาก็จะพาล่องเที่ยว ก็ประมาณ สี่สิบห้า นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงครับ สี่ร้อยห้าสิบ บาท สำหรับประสบการณ์การการหากำไรชีวิต ก็ ไม่ไม่ถือว่าแพง นานๆทีมีครั้งหนึ่ง ชมบรรยากาศ ข้างคลองป่าชายเลนไปด้วยกัน ครับ ก็จะนั่งอยู่หัวเรือหน่อย ก็จะดู เดี๋ยวไปพาทับทีหลัง
อ้าวไปครับ
ได้บังบังเสา
ภาคอีสานบ้านเราก็เหมือนกันน้ำแข็ง น้ำแข็ง
งู
แต่ว่า
งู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  งูแน่
ล่องเรือแบบน้ำแข็งขึ้น
อุ้ย ตัวเงินตัวทอง <laughs> ยา
ไม่ยอมพายเวลาน้ำแข็ง
นึกว่างู <laughs> อันนี้คืออะไร อ๋อเหมือนกั้นกั้นน้ำ นก
อ๋อ ตรงที่เรือเยอะๆ ตรงนี้นี่เอง
อันนี้เขาจะมาเปลี่ยนเรือกันถึงคิวพี่คนนั้นจะออกแต่ว่าเรือสตาร์ทไม่ติดครับ อันนี้ให้ดู เรือประมงเขาก็แค่นี้ไปโต้คลื่นน้ำทะเลได้ก็ สุดยอด อ๋อคิวเขาอยู่นี่ครับมีคนโทรเขาก็จะวิ่งไป เรือนำเที่ยวประมาณนี้ เป็นวิสาหกิจชุมชน นำเที่ยวครับ อย่างเมื่อสักครู่พี่นี้เขา
อันนี้เป็นเรือนำ
เขาพามาส่งอีกเรือลำหนึ่งเนื่องจากไม่ใช่คิวเขาออกเขาก็ต้องให้คนที่คิวเขาจะออกมา มาส่งต่อ <laughs> เผอิญเรือลำโน้นเขา สตาร์ทไม่ติด เขาก็จะยังไม่ใช่ เรือเก่า สำหรับบ้านชาวประมงครับผม <laughs> บ้านชาวประมงก็ในเห็นห้องน้ำลงมาน้ำก็ไม่ต้องบอกมาถึงไหน โอ้ดีนะครับไม่ไม่มีการตัดคิวกัน นี่ครับ ก็เป็นแบบวิสาหกิจชุมชนพึ่งตนเองพึ่งกันเองจริงๆ อันนี้ พี่เขามาส่งไว้เรืออีกลำหนึ่งเดี๋ยวคนนี้จะพาเที่ยวครับ หนึ่งชั่วโมงจากนี้ไป จะ ดูว่าเขาจะพาไปดูอะไรมั่งเดี๋ยวผมจะ ให้ดูทีหลัง ว่ามีอะไรมั่งครับประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิตที่มาเที่ยวก็จะลง ไปเที่ยว ว่าการเดินทาง เป็นยังไงก็ต้องไปให้ถึง